สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ Mercedes-Benz S320L CDI เครื่อง V6 ครับ ปี 2008 คันนี้ดีเซลมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ประหยัดสุดๆ แรงสุดๆ ครับ กับราคาเงินสดเพียง 599,000 บาทครับ ได้คันนี้ไปเลย สวยๆ เดิมๆ ทั้งคันเลยนะครับ คันนี้ราคาที่ถูกเพราะว่าเลขไมล์เยอะหน่อยนะครับ 200,000 กว่ากิโลครับ แต่ว่าเหมือนที่บอกครับเบนซ์เนี่ยมันสวยอยู่แล้วครับ เจ้าของเดิมก็ดูแลอย่างดี มันใช้ดีครับจึงขับมายาวๆ ดังนั้นมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆสมาชิก ที่มีงบประมาณ 599,000 บาท และต้องการ Mercedes-Benz ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ ดูแลง่ายๆ สุดประหยัดสุดคุ้มค่าคันนี้มาแล้วครับ1 rare item 1ใน100ครับ ไปหาดูครับ ไม่มีอีกแล้วครับกับราคานี้ ส่วนจัดไฟแนนซ์ก็จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลย คันนี้จอดอยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์บางแคครับเพื่อนๆ เป็นโชว์รูมรถที่ได้มาตรฐานนะครับ เป็นศูนย์รวมรถยุโรปที่ต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดอีกหนึ่งแห่งของประเทศไทยครับ 0885845375 ที่ไหนก็ออกได้ ที่ไหนก็จัดไฟแนนซ์ได้ สนใจจองมาเลยครับ